ขั้นตอนการทำงานของฝ่ายทะเบียนและเทคโนโลยีสารสนเทศ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิสาลิแสวง หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ฝ่ายทะเบียนมีเจ้าหน้าที่จำนวน 5 คน ในส่วนงานที่รับผิดชอบประกอบด้วย 1. การรับสมัครสมาชิก 2. การเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ 3. การเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิก เช่น ชื่อสกุล ที่อยู่ ประเภท และอื่น ๆ 4. การโอนย้ายสมาชิก 5. การลาออก 6. การพ้นสภาพ 7. การอุทธรณ์คืนสมาชิกภาพ 8. การต่ออายุประจำปี โดยอนุมัติกลุ่มในระบบโปรแกรม และออกใบเสร็จต่ออายุ อีกทั้งปัจจุบันฝ่ายทะเบียนได้พัฒนาระบบโปรแกรม เพื่อให้สมาชิกสามารถออกใบเสร็จ และปริ้นใบเสร็จต่ออายุ รวมถึงใบเสร็จสมัครใหม่ได้ด้วยตนเองค่ะ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของสสธท และโมบายแอปพลิเคชันค่ะ สสธท เปิดรับสมัครสมาชิก ทุกวันที่ 1 ถึง 25 ของทุกเดือน และให้ศูนย์ประสานงานโอนเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า เงินค่าสมัคร และเงินค่าบำรุงรายปี ให้กับสสธท ภายในวันที่ 26 ถึง 28 ของทุกเดือน ในการรับสมัครสมาชิก ศูนย์ประสานงานจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติ และเอกสารประกอบการสมัครของสมาชิก ให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ เอกสารประกอบการสมัครมีดังนี้ค่ะ 1. สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรข้าราชการ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามี 4. สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุล 5. ใบรับรองแพทย์ ตามแบบฟอร์มของสสธทเท่านั้น ออกโดยสถานพยาบาลของรัฐ และมีอายุไม่เกิน 30 วัน ทั้งนี้ผู้สมัครสมาชิกจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ 6. สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับเงินสงเคราะห์ทุกคนค่ะ เมื่อศูนย์ประสานงานตรวจสอบเอกสารชุดใบสมัครของสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สามารถคีย์ข้อมูลการสมัครของสมาชิกในระบบโปรแกรมฌาปนกิจได้เลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนการคีย์ข้อมูลการสมัครสมาชิกกันนะคะ โดยให้ศูนย์ประสานงานเลือกเข้าระบบโปรแกรมฌาปนกิจสงเคราะห์ กดเมนูใบสมัคร และให้กรอกข้อมูลของสมาชิกให้ครบถ้วนถูกต้อง โดยให้กรอกเลขสมาชิกสหกรณ์จำนวน 6 หลัก ชื่อ และนามสกุลของสมาชิก เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด และที่อยู่ที่ติดต่อได้ของสมาชิกค่ะ ส่วนข้างล่างจะเป็นในส่วนของกรอกข้อมูลของผู้รับเงินสงเคราะห์ ให้ศูนย์ประสานงานกรอกข้อมูลของผู้รับเงินสงเคราะห์ให้ครบถ้วนถูกต้อง หลังจากนั้นให้กดแนบไฟล์สแกน อัปโหลดข้อมูล และก็กดเซฟได้เลยค่ะ ระบบจะแจ้งเตือนว่าสามารถบันทึกข้อมูลและปริ้นใบเสร็จในระบบได้เลย อันนี้คือใบเสร็จของสมาชิกสมัครใหม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้รับเงินสงเคราะห์ สมาชิกต้องกรอกแบบฟอร์มตามที่สสธ.กำหนด พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับเงินสงเคราะห์ทุกคน โดยยื่นด้วยตนเองที่ศูนย์ประสานงาน เพื่อให้ศูนย์ประสานงานนำส่งเอกสารมายังสสธ.เพื่อแก้ไขข้อมูลในระบบโปรแกรมค่ะ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิก ให้สมาชิกกรอกแบบฟอร์มตามที่สสธ.กำหนด กรณีเปลี่ยนแปลงชื่อสกุล ให้แนบเอกสารประกอบดังนี้ค่ะ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุล พร้อมกับยื่นเอกสารด้วยตนเอง ที่ศูนย์ประสานงาน เพื่อให้ศูนย์ประสานงานส่งมายังสสธ.เพื่อดำเนินการแก้ไขในระบบโปรแกรมค่ะ การโอนย้ายสังกัดสมาชิก ให้สมาชิกกรอกแบบฟอร์มตามที่สสธ.กำหนด โดยให้ระบุเลขสหกรณ์เดิม เลขสหกรณ์ใหม่ และระบุเหตุผลในการขอโอนย้าย พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชน โดยเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะคะ และให้ยื่นเอกสารด้วยตนเองที่ศูนย์ประสานงาน เมื่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้แนบชุดใบสมัครตัวจริง ส่งมายังสสธ.เพื่อดำเนินการโอนย้ายฐานข้อมูลระบบโปรแกรมต่อไปค่ะ การลาออกของสมาชิกสสธท.กรณีสมาชิกประสงค์จะขอลาออกจากการเป็นสมาชิก ให้กรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มที่สมาคมกำหนด พร้อมให้ระบุเหตุผลการขอลาออก และแนบสำเนาบัตรประชาชน โดยให้ยื่นที่ศูนย์ประสานงาน เมื่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้นำส่งหนังสือการขอลาออกมายังสสธ.โดยด่วน เพื่อให้สสธ.ดำเนินการตัดรายชื่อสมาชิกออกจากระบบโปรแกรมค่ะ การพ้นสภาพ สสธท.จะส่งหนังสือแจ้งเรียกเก็บเงินต่ออายุประจำปีสำหรับสมาชิกรายเก่า โดยศูนย์ประสานงานจะต้องยืนยันจำนวนสมาชิกที่ประสงค์ต่ออายุประจำปี และให้ทำหนังสือแจ้งรายชื่อสมาชิกที่ไม่ประสงค์ชำระเงินต่ออายุประจำปี โดยให้ประธานกรรมการ รองประธานหรือผู้จัดการลงนาม และจัดส่งหนังสือมายังสสธ.โดยด่วน เพื่อดำเนินการตัดรายชื่อสมาชิกออกจากระบบโปรแกรมค่ะ การอุทธรณ์คืนสมาชิกภาพ เมื่อศูนย์ประสานงานได้ส่งรายชื่อสมาชิกมาให้สสธ.ตัดพ้นสภาพ และสมาชิกมีความประสงค์ที่จะขออุทธรณ์คืนสมาชิกภาพ ศูนย์ประสานงานต้องดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. ให้ทำหนังสือขออุทธรณ์คืนสมาชิกภาพ และให้ประธานกรรมการ รองประธาน หรือผู้จัดการลงนาม และจัดส่งหนังสือมายังสสธ.โดยด่วน กรณีที่สมาชิกพ้นสภาพจากวันที่สสธ.ตัดพ้นสภาพเนี่ยไม่เกิน 30 วัน สามารถยื่นขออุทธรณ์คืนสมาชิกภาพ และชำระเงินต่ออายุประจำปี โดยจะมีสมาชิกภาพสมบูรณ์ต่อเนื่องตามสิทธิเดิม ส่วนกรณีที่สมาชิกพ้นสภาพนับจากวันที่สสธ.ตัดพ้นสภาพเกินกว่า 30 วันแล้ว สมาชิกจะต้องส่งใบรับรองแพทย์ตามแบบฟอร์มที่สมาคมกำหนดใหม่ และชำระเงินต่ออายุประจำปี โดยจะมีสมาชิกภาพสมบูรณ์และมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ครอบครัว ดังนี้ 1. การเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนับตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนถัดไป 2. การเสียชีวิตทุกกรณีรวมถึงการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง นับตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนที่ครบ 2 ปีค่ะ การต่ออายุประจำปี โดยการอนุมัติชำระเป็นกลุ่ม เพื่อออกใบเสร็จรับเงินต่ออายุประจำปี เมื่อสมาชิกได้ชำระเงินต่ออายุหรือคงสภาพประจำปีให้กับศูนย์ประสานงานเรียบร้อยแล้ว ให้ศูนย์ประสานงานดำเนินการอนุมัติชำระเงินเป็นกลุ่มของสมาชิกรายบุคคล ในระบบโปรแกรม เพื่อออกใบเสร็จต่ออายุให้กับสมาชิก โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ไปที่เมนูพิมพ์ใบเสร็จต่ออายุสมาชิก เลือกรายการปีที่ต้องการพิมพ์ใบเสร็จ และกดค้น เลือกช่องหมายเลขที่ต้องการพิมพ์ใบเสร็จ และกดพิมพ์ รอระบบประมวลผล จากนั้นจะได้ไฟล์ใบเสร็จในรูปแบบ PDF เข้าหน้าจอระบบโปรแกรม เลือกเมนูชำระเงินเป็นกลุ่ม เลือกรายการปีที่ต้องการชำระกลุ่ม และกดค้น จากนั้นเลือกสถานะเป็นอนุมัติ เพื่อทำการบันทึกข้อมูล